รถบ้านสภาพสวยราคาดี Hilux Revo กระบะแคบคันนี้ แต่งรอบคัน TRD Sport สภาพสวย ตอนนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะ นี่นะครับ ป้ายทะเบียนนะครับ2ทพทบริษีนะครับ5398 จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับ เล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วนะครับ อันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาษีนะครับนี่นะ ด้านในนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ2568นะครับ นี่นะ29พย2568นะครับ มาเดี๋ยวขอดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยแล้วกัน นะครับ สีขาวสีนี่ดี สีดีเลยนะคันนี้นะ ตอนนี้ใครที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถมาทดลองขับขี่ได้นะครับ นี่ครับวันจดทะเบียนนะครับ29พฤศจิกายน2559นะครับ เป็นรถปี 2016 นะ คันนี้เครื่อง 2004 นะครับ ดีเซลนะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะ สีขาวนะครับคันนี้ Hilux Revo โอเค มา เดี๋ยวขอดูรอบคัน ดูภายใน ทดลองขับขี่ ดูเครื่องยนต์ แล้วก็รายละเอียดราคาตามสเต็ปนะครับ อันนี้แม็ก TRD นะครับ ใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานแบบรถรุ่นใหม่คันใหม่ ก็แนะนำเลยครับคันนี้ ไม่มีที่ตินะดูภายนอกนะครับคันนี้ ก็คือเดี๋ยวผมจะหา <laughs> ตำหนิอะไรก่อนแล้วกันเนาะคันนี้ยางดีเลย ดูจากภายนอกมานะครับ ยางดีเลยครับ ดอกอะไรนี่ยัง นะ ดอกเต็มๆละคันนี้ คันนี้พร้อมๆเลยแล้วกันนะครับคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับคันนี้ผมว่า แจ๋วนะครับ ไม่มีตำหนิครับคันนี้ ยางหน้าหลังดี ดีเลยครับยางหน้านี้ยางหลังนี่ดี นะครับ สภาพใหม่มาก เดี๋ยวขอดูใต้ท้องสักหน่อยแล้วกัน นะครับ ยางอะไรก็ยังไม่ได้แตะพื้นนะครับ สภาพใหม่มาก ใหม่เลยนะครับคันนี้ เป็นรถปี 2016 นะครับ ผมว่าคันนี้พร้อมสมบูรณ์แบบ นะครับ ประตูมา โทนดำนะครับภายในโทนดำนะ แต่นี่ฟิล์ม ตรงนี้นะครับ ก็คือช่างบินเนี่ยจะถ่ายให้เห็นเลย นะครับไม่มีหมกเม็ดนะ เลขไมล์เท่าไหร่เนี่ยคันนี้เดี๋ยวก็ดู อันนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องรอบที่แล้วนะครับน้ำมันนัดนี่นะ 85,540 นะครับเลขไมล์ รอบต่อไปก็ 95,540 นะครับ ที่จะเช็คระยะรอบต่อไปเนาะ โอ้อันนี้ใหม่มากนะครับถุงยังไม่ได้แกะเลย อันนี้เปิดแคปได้ด้วยนะครับ เห็นไหมโอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋วคันนี้ ใช้ได้เลยครับคันนี้ ดูดีกรึบเลยครับกรึบเลยครับคันนี้โอ้โห แจ๋วนะครับยางนี่สี่เส้นนี่ดอกยางนี่ยังตึงเปรี้ยอยู่เลยนะ สีดีครับคันนี้ มาเราไปดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวจะพาไปทดลองขับขี่ด้วยนะครับ จะรีวิวกันแบบละเอียดแน่นอนครับช่องช่างบินรถมือสองใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะ เวลาที่มีรถสวยๆเข้ามาจะได้เห็นก่อนใครนะ นะครับภายในนะก็กระจกไฟฟ้านะครับคันนี้ แน่นอนนะครับก็ต้องมีไฟฟ้าแล้วเพราะว่ารุ่นใหม่ปี 2016 นะ เครื่องเสียงของเดิมนะครับ นะกุญแจอยู่นี่ละคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แอร์เย็นเลยครับคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ 88,701 นะครับ แอร์เย็นครับนี่ เบรกมือทำงานนะครับแอร์นี่เย็นมาเลย เดี๋ยวผมลองสตาร์ท ดีกว่านะครับ ติดแล้วนะครับตอนนี้ติดแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟที่โชว์อยู่ก็เป็นไฟเบรกมือนะครับไฟเบรกมือ ดูครับปลดล็อกปุ๊บ ตอนนี้ไม่มีไฟโชว์อะไรนะต่างๆก็มีแค่ belt อย่างเดียวนะครับ โอ้คันนี้สมบูรณ์แบบนะครับ เครื่องเสียงพร้อม คันนี้พร้อมอยู่แล้วนะครับผมว่านะ โอเคไปทดลองขับขี่กันดีกว่าไปครับ ก็นิ่มๆเลยนะครับคันนี้ครับระบบต่างๆก็ ใช้งานได้ครบปกติทุกอย่างนะครับคันนี้ก็จะสบายหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นะ เป็นเกียร์ออโต้ก็จะโอเคเลยครับคันนี้ไม่ต้องทำอะไรมาก นะ นิ่มๆเลยแล้วกันนะครับดูอันนี้แอร์เย็นนะครับภายในนี่เงียบกริบนะครับ ระบบต่างๆนี่โอ้โหสมบูรณ์แบบนะคันนี้นะครับพวงมาลัยก็แจ๋วนะครับก็สามารถมาทดลองขับขี่ได้นะอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่านะครับบ้านหนองบัวแก้ว นี่เองนะครับ นิ่มๆเลยคันนี้ การใช้งานไม่มีปัญหานะครับ นะ การขับขี่ปกตินะครับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมหาที่จอดรถดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคาเหมือนเดิมนะ โอเคเดี๋ยวผมขอจอดด้านหน้าแล้วก็ดูเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ ก็คันนี้นะครับราคาเปิดไว้ที่ 328,000 บาทนะครับ 328,000 บาท